เมื่อกล่าวถึงนักวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงโลก หลายคนอาจนึกถึงไอน์สไตน์ นิวตัน ดาร์วิน หรือเทสลา แต่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกมากมาย ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยี และแนวคิดที่เรายังใช้มาจนถึงทุกวันนี้ อย่างไรก็ตาม พวกเขากลับไม่ได้รับการจดจำเท่าที่ควร ดังนั้นวันนี้ Youknow รู้ไว้ก็ใช่ว่าจะพาคุณไปรู้จักกับ 5 นักวิทยาศาสตร์ที่โลกลืม ผู้มีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ไปตลอดกาล นิโคไล วาวิโลฟ ผู้ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ นิโคไล วาวิโลฟ เป็นนักพฤกษศาสตร์และนักพันธุศาสตร์ชาวรัสเซีย ผู้มีบทบาทสำคัญในการศึกษาเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพของพืช เขาเป็นผู้บุกเบิกแนวคิดเกี่ยวกับศูนย์กลางกำเนิดของพืชผล และเป็นแรงผลักดันสำคัญ ในการรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืชจากทั่วโลกเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาเกษตรกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วาวิโลฟเดินทางไปกว่า 64 ประเทศทั่วโลก เพื่อรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืช และพัฒนาแนวคิดเกี่ยวกับการปรับปรุงพันธุกรรมพืชเพื่อความมั่นคงทางอาหาร อีกทั้งยังเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารเมล็ดพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณ เมืองเลนินกราด อย่างไรก็ตาม แนวคิดของเขาขัดแย้งกับนโยบายของโจเซฟ สตาลิน ซึ่งให้การสนับสนุนทฤษฎีของโทฟิม ลีเซนโก ซึ่งอ้างว่าสามารถเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมของพืชได้ โดยอาศัยปัจจัยแวดล้อมเพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องพึ่งหลักการทางพันธุศาสตร์แบบเมนเดเลียน อย่างที่วาวิโลฟยึดถือ ทฤษฎีของลีเซนโกได้รับการสนับสนุนทางการเมือง แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับก็ตาม วาวิโลฟเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยึดมั่นในหลักฐานและการทดลอง เขาต่อต้านแนวคิดของลีเซนโก และพยายามผลักดันแนวทางทางพันธุศาสตร์ที่มีหลักฐานรองรับ ซึ่งขัดแย้งกับนโยบายของรัฐ จนกระทั่งในปี 1940 เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นศัตรูของประชาชน เนื่องจากถูกมองว่าต่อต้านแนวคิดของพรรคคอมมิวนิสต์และเป็นภัยต่อรัฐ เขาจึงถูกจับกุมโดยหน่วยตำรวจลับโซเวียต และถูกตัดสินจำคุกในที่สุด ในช่วงที่ถูกคุมขัง สภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำเลวร้ายเป็นอย่างมาก เขาจึงเสียชีวิตในปี 1943 จากความอดอยากในคุกเมืองซาราตอฟ นับว่าเป็นชะตาชีวิตอันน่าเศร้าของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ กระทั่งยุคสตาลินสิ้นสุดลง ชื่อเสียงและผลงานของเขาจึงได้รับการยกย่องอีกครั้ง ปัจจุบันธนาคารเมล็ดพันธุ์ของวาวิโลฟยังคงเป็นรากฐานสำคัญในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสายพันธุ์พืช ที่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้อีกด้วย แมรี่ แอนนิง นักบรรพชีวินวิทยาผู้เปลี่ยนโลกไดโนเสาร์ไปตลอดกาล แมรี่ แอนนิง เป็นนักบรรพชีวินวิทยาชาวอังกฤษในยุคศตวรรษที่ 19 และยังเป็นผู้ค้นพบฟอสซิลของสัตว์ดึกดำบรรพ์จำนวนมาก รวมถึงอิกไทโอซอรัส และเพนซิโอซอรัส ผลงานของเธอมีอิทธิพลอย่างมากต่อการศึกษาเกี่ยวกับวิวัฒนาการและธรณีวิทยา แต่เธอแทบไม่ได้รับการยกย่องในฐานะนักวิทยาศาสตร์ เนื่องจากเธอเป็นผู้หญิง และไม่มีการศึกษาที่สูงพอสำหรับค่านิยมในสมัยนั้น แอนนิงเริ่มต้นอาชีพการค้นหาฟอสซิลตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าลามรีจิตซึ่งนับว่าเป็นแหล่งฟอสซิลที่สำคัญของประเทศอังกฤษ แม้ว่าต่อมาผลงานของเธอจะได้รับการยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์ แต่เธอกลับไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมสมาคมธรณีวิทยาแห่งลอนดอน เนื่องจากข้อจำกัดทางเพศ และไม่ได้รับเครดิตอย่างเป็นทางการในงานวิจัยหลายชิ้น แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ชายที่ใช้ข้อมูลจากการค้นพบของเธอ อย่างไรก็ตาม ผลงานของแอนนิงมีอิทธิพลอย่างมาก ต่อแนวคิดเกี่ยวกับอายุของโลก และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยช่วยยืนยันว่ามีสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ไปแล้ว ซึ่งเป็นแนวคิดที่ขัดแย้งกับความเชื่อทางศาสนาในสมัยนั้น และงานของเธอยังเป็นรากฐานสำคัญให้กับทฤษฎีวิวัฒนาการของชาร์ล ดาร์วินในเวลาต่อมา ปัจจุบันแมรี่แอนนิงได้รับการยอมรับมากขึ้น ในฐานะนักบรรพชีวินวิทยาผู้บุกเบิก มีการตั้งชื่อสายพันธุ์ไดโนเสาร์และศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อเป็นเกียรติแก่เธอเช่น สัตว์ในยุคดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อว่าอิคทิโอซอรัส แอนนิงเก อิกนาซเซมเมไวส์ผู้ค้นพบความสำคัญของการล้างมือ อิกนาซเซมเมไวส์เป็นแพทย์ชาวฮังการีในศตวรรษที่ 19 ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งการล้างมือ เนื่องจากเป็นผู้ค้นพบความสำคัญของการล้างมือในการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล ขณะทำงานที่โรงพยาบาลเวียนนาในช่วงปี 1840 เขาสังเกตว่าหญิงที่คลอดบุตรในแผนกที่แพทย์และนักศึกษาแพทย์ทำคลอด มีอัตราการเสียชีวิตจากไข้คลอดบุตรสูงกว่าหญิงที่ทำคลอดโดยพยาบาลและผดุงครรภ์ซึ่งทำให้เขาตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้การติดเชื้อเพิ่มขึ้น จากการตรวจสอบพบว่าแพทย์และนักศึกษาแพทย์มักทำการชันสูตรศพก่อนจะไปทำคลอดโดยไม่ล้างมือ เขาจึงเสนอให้ทุกคนล้างมือด้วยสารละลายคลอรีนก่อนทำหัตถการ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คืออัตราการเสียชีวิตลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม แนวคิดของเซมเมลไวส์ถูกปฏิเสธจากวงการแพทย์ในยุคนั้น เนื่องจากขัดแย้งกับความเชื่อเรื่องมาตมาหรือแนวคิดที่ว่าโรคเกิดจากอากาศเสียและไอระเหยจากซากศพ แพทย์หลายคนไม่เชื่อว่าตนเองเป็นสาเหตุของการแพร่กระจายเชื้อ และมองว่าคำแนะนำของเซมเมลไวส์เป็นการดูหมิ่นวิชาชีพอย่างร้ายแรง เขาถูกบีบให้ออกจากโรงพยาบาล และแม้จะพยายามเผยแพร่แนวคิดของตน แต่กลับถูกต่อต้านอย่างหนัก ส่งผลให้ในช่วงท้ายของชีวิต เขามีอาการป่วยทางจิต และถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลโรคจิตในปี 1865 ที่นั่นเขาถูกทำร้าย และเสียชีวิตลงจากการติดเชื้อในบาดแผล ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเองพยายามป้องกันมาโดยตลอด ในขณะที่มีวิชาชีพเป็นแพทย์ แม้ว่าจะไม่ได้รับการยอมรับในขณะมีชีวิตอยู่ แต่ภายหลัง แนวคิดของเขากลับได้รับการพิสูจน์ เมื่อหลุยส์ปาสเตอร์ โจเซฟลิสเตอร์ และโรเบิร์ตคอกค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับเชื้อโรค และการแพร่กระจายของแบคทีเรีย ทำให้แนวคิดเรื่องสุขอนามัยกลายเป็นรากฐานสำคัญของแนวทางป้องกันการติดเชื้อในทางการแพทย์ทั่วโลก อัลเฟรด เวเกเนอร์ บิดาแห่งทฤษฎีการเคลื่อนที่ของทวีป เวเกเนอร์เป็นนักอุตุนิยมวิทยา และนักธรณีฟิสิกส์ชาวเยอรมัน ผู้เสนอทฤษฎีการเคลื่อนที่ของทวีป ซึ่งระบุว่าในอดีตทวีปต่างๆ เคยเป็นหนึ่งเดียวกัน และได้แยกออกจากกันในภายหลังที่เรียกว่ามหาทวีปแพนเจีย ทฤษฎีนี้มาจากการสังเกตว่ารูปร่างของทวีปต่างๆ เช่น ทวีปอเมริกาใต้และแอฟริกา ดูเหมือนจะสามารถต่อกันได้เหมือนจิ๊กซอว์ นอกจากนี้เขายังพบหลักฐานจากการกระจายของฟอสซิล และลักษณะทางธรณีวิทยาที่คล้ายคลึงกัน ระหว่างทวีปที่อยู่ห่างไกลกัน เช่น ฟอสซิลของพืชและสัตว์ชนิดเดียวกัน ที่พบทั้งในอเมริกาใต้และแอฟริกา แม้ทฤษฎีนี้จะมีความน่าสนใจ และมีหลักฐานบางอย่างที่รองรับ แต่ในขณะนั้น ทฤษฎีของเวเกเนอร์ถูกมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะยังไม่มีคำอธิบายที่เพียงพอเกี่ยวกับกลไกที่ทำให้ทวีปเคลื่อนที่ได้ ซึ่งการเคลื่อนที่ของทวีป เป็นแนวคิดที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยความรู้ทางธรณีวิทยาในยุคนั้น ทฤษฎีของเขาถูกปฏิเสธจากนักวิทยาศาสตร์หลายคน เนื่องจากขาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์กลไกของการเคลื่อนที่ของทวีปได้ จึงไม่สามารถอธิบายได้ว่าอะไรทำให้ทวีปเหล่านี้เคลื่อนที่ไปได้ หลังจากการค้นพบแผ่นเปลือกโลกในศตวรรษที่ 20 ซึ่งสามารถอธิบายกลไกของการเคลื่อนที่ของทวีปได้ ผ่านการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก และการระเหิดของแมกมาที่อยู่ภายในโลก แนวคิดของเวเกเนอร์จึงได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นแนวคิดที่ถูกต้อง และได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์ ในที่สุดทฤษฎีการเคลื่อนที่ของทวีปได้กลายเป็นรากฐานสำคัญของธรณีวิทยาสมัยใหม่ โดยอธิบายได้ว่าแผ่นเปลือกโลกที่ประกอบด้วยทวีปและมหาสมุทรนั้นเคลื่อนที่อย่างช้าๆบนชั้นแมนเทิลของโลก ซึ่งทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด และการก่อตัวของเทือกเขา โรซาลิน แฟรงคิน หญิงผู้เปิดเผยโครงสร้างของ DNA โรซาลิน แฟรงคิน นักเคมีและนักชีวฟิสิกส์ชาวอังกฤษ ที่มีบทบาทสำคัญในการค้นพบโครงสร้างของ DNA ซึ่งเป็นหนึ่งในการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในศตวรรษที่ 20 โดยเธอได้ใช้เทคนิคการเลี้ยวเบนของรังสี X ซึ่งเป็นวิธีการที่ใช้รังสี X ในการศึกษาโครงสร้างสามมิติของโมเลกุล เพื่อถ่ายภาพของ DNA ซึ่งภาพที่ได้จากการทดลองของเธอ เป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ช่วยให้เจมส์วัตสัน และฟรานซิส คริกสามารถค้นพบว่า DNA มีโครงสร้างเป็นเกลียวคู่ อย่างไรก็ตาม ผลงานของแฟรงคินไม่ได้รับเครดิตตามที่สมควร โดยวัตสันและคริกได้นำข้อมูลจากแฟรงคินมาใช้ในการพัฒนาโมเดลของเกลียวคู่ของ DNA แต่ไม่ได้ให้เครดิตการค้นพบของเธอ ทำให้เธอไม่ได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่ในขณะนั้น ถึงแม้ว่าแฟรงคินจะมีบทบาทสำคัญในการค้นพบนี้ แต่เธอเสียชีวิตก่อนที่วัตสันและคริกจะได้รับรางวัลโนเบลในปี 1962 จากการค้นพบโครงสร้างของ DNA ซึ่งทำให้เธอไม่สามารถได้รับรางวัลนี้ ทั้งที่เธอเป็นผู้มีส่วนร่วมสำคัญในงานวิจัยดังกล่าว โรซาลินด์ แฟรงคลินถูกมองว่าเป็นผู้ที่ถูกมองข้าม และไม่ได้รับเครดิตตามที่สมควรจากการค้นพบที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ การรับรู้ถึงบทบาทของเธอในการค้นพบโครงสร้างของ DNA เพิ่งมาเพิ่มมากขึ้นในภายหลัง และเธอได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวาง และในปัจจุบันแฟรงคลินได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญ ที่มีผลงานโดดเด่นมากที่สุดในศตวรรษนี้ สมกับการค้นพบอันยิ่งใหญ่ของเธอที่โลกไม่มีวันลืม การค้นพบของนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงทิศทางของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ยังได้ปลดล็อกศักยภาพใหม่ๆ ที่ทำให้มนุษยชาติสามารถพัฒนาต่อไปได้ในหลายมิติ จากการปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ การแก้ปัญหาการแพร่กระจายของโรค ไปจนถึงการเข้าใจโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตอย่างลึกซึ้ง โลกใบนี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลจากผลงานเหล่านี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้รับการยกย่องในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่พวกเขาทำได้เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติไปตลอดกาล และเป็นมรดกที่ยังคงหล่อเลี้ยงความก้าวหน้าของเราในทุกวันนี้ คลิปนี้พวกเรา Youknow รู้ไว้ก็ใช่ว่าจึงขอสดุดีให้กับ 5 นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่โลกไม่ควรลืม